รอยยิ้มของเธอแค่ครั้งเดียว ทำฉันให้ลืมเรื่องราวที่ผ่านเข้ามา ทำให้ได้รู้ว่าอะไรที่สำคัญกว่า สิ่งใดจะมาทดแทน เสียงของเธอแค่ครั้งเดียว ทำฉันให้ลอยล่องไปไกลสุดสายตา มีอะไรมากกว่าที่เคยได้พบมา เกินกว่าคำบรรยายหากตอนนี้ลองหลับตา เห็นภาพเดิมอีกครั้ง
นี้เราไปส่งที่บ้านนะ
ได้ดิแม่เราไม่อยู่พอดีเลย เธอเมนเราไม่มาสองเดือนแล้วนะ
ไม่ใช่หรอกมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้
ก็เรามีอะไรกับเธออยู่คนเดียวอะ
แล้วทำไงก็ไปซื้อที่ตรวจมาตรวจสิ
สนุกดีหรอก
แต่เรายังไม่เห็นนะว่าเขาถ่ายอะไร
อะไรอ่ะ
กูท้อง
แล้วกูจะแน่ใจได้ไงว่าเป็นลูกกู
ก็กูมีอะไรกับมึงแค่คนเดียวอะ
แล้วกูจะแน่ใจได้ไง
กูก็บอกอยู่นี่ไง
มึงแล่นไงเอาใครไปบ้างก็ไม่รู้
มึงมันก็เหี้ยเหมือนกันนั่นแหละเออเนี่ยไม่แซวมึงอะ นี่มึงจะไม่รับผิดชอบใช่ปะ
กูไม่เอาเอานะคนไปเสี่ยงกับไอเด็กนี่หรอกถ้ามันยากนะก็ไปเอาเด็กออกดิ
ไอ้เหี้ย
เห็นไหมกูว่าแล้วไม่ต้องท้อง ไม่เอาออกนะ เออเหี้ยไม่เคยหน้าเขาด่ะ ดูดิท้องตัวมาเรียน เออ โหอนาคตว่ะ ไอ้อาชิบหายเลย มันแค่เดินมาเรียนได้ไงวะ เออ
เออที่จะไปว่าเราอ่ะเราไปเที่ยวดีกว่า